ตู้กับข้าวไม้เก่าวางอยู่มุมครัว บ้านไม้เงียบๆ แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านบานเกล็ดเข้ามา ฝุ่นจับเล็กน้อย แม่วัยกลางคนเปิดตู้กับข้าว หยิบของไปวางไว้ซ่อนหลังสุดตู้ทุกวัน ตู้เริ่มรู้สึกสงสัย ขวดน้ำปลาเก่าบนชั้นล่างสั่นนิดๆ เหมือนจะพูด ตู้เริ่มรับฟังข้าวของภายในเป็นครั้งแรก กระป๋องนมบอกว่า แม่กำลังเก็บเงินไว้ให้พ่อที่หายไปนาน ตู้กับข้าวเริ่มเข้าใจความลับ แม่เทข้าวสารใส่กระป๋องเหล็กใบเก่า แล้ววางไว้ด้านในสุด พร้อมซองสีขาวอีกหนึ่งซอง ลูกชายวัยรุ่นเปิดตู้หาอะไรกิน มองเห็นบางอย่างด้านใน แต่อะไรบางอย่างทำให้หยิบไม่ถึง ตู้สั่นเบาๆ แล้วล็อกตัวเอง ไม่ให้ใครเปิดได้อีก ความเงียบกดดันทั้งห้องครัว แม่พยายามเปิดตู้ แต่ไม่ออก เธอยิ้มเศร้าๆ เหมือนเข้าใจว่าตู้กำลังเก็บรักษาให้เธอ ในกระจกของตู้ สะท้อนให้เห็นภาพพ่อเดินกลับเข้าบ้าน เสี้ยววินาทีหนึ่งก่อนเลือนหาย ตู้กับข้าวยังคงอยู่ในมุมเดิม ทุกอย่างดูเงียบเหมือนเดิม แต่ความหวังยังไม่หายไป
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม 50% สูงสุด 150 แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ @789step มี S ลงท้าย